ควันหลงหลังเกมลิเวอร์พูลสามารถชนะสเปอร์ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ มีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นควันหลงนะครับหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลนั้นสามารถชนะสเปอร์ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลนั้นสามารถเข้ารอบชิงเวมบลีย์ได้นะครับแล้วก็ต้องไปเจอกับนิวคาสเซิลนะครับในบอลคาราบาวครับก็นับได้ว่าเป็นนิมิตหมายอันดีละกันนะครับเป็นการลุ้นถ้วยแรกของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ แล้วก็ภายใต้การนำทีมของอาร์เนอร์ด้วย โดยก่อนอื่นเลยเราไปดูก่อนว่านะครับสถิติหลังเกมลิเวอร์พูลนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยเกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสยิงถึง ยี่สิบหก ครั้งนะครับจาก open play สิบแปด ครั้ง และก็จาก set piece เจ็ด ครั้งนะครับก็แน่นอนว่าสามารถได้มา สี่ ประตูนะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมโอกาสยิงเยอะสามารถเข้าทำได้ ซึ่งจะแตกต่างนะครับจากสเปอร์สเปอร์นั้นมีโอกาสยิง ห้า ครั้งนะครับจาก open play ทั้งหมด ห้า ครั้ง และไม่ตรงกรอบเลยสักครั้งหนึ่งนะครับถือว่าสเปอร์ในเกมนี้เนี่ยถูกปิดและการเส้นทางการเล่นแทบทั้งหมด แล้วก็เกมนี้นะครับลิเวอร์พูลนั้นมีการจ่ายบอลทั้งหมด หกร้อยสิบเอ็ด ครั้ง การเปิดบอล ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ การจ่ายบอลทะลุ หนึ่ง ครั้ง long ball หรือว่าบอลยาวเนี่ย ห้าสิบสาม ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นการจ่ายบอลสั้น ห้าร้อยสามสิบสอง ครั้งนะครับ ซึ่งมากกว่าสเปอร์เนี่ยก็เกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ เพราะสเปอร์นั้นมีการจ่ายบอลทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสอง ครั้ง การเปิดบอล สิบ ครั้ง บอลยาว สี่สิบสี่ ครั้งนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเกือบเท่าลิเวอร์พูลเลยนะ เพราะว่าสเปอร์นั้นนะครับจะเล่นการตั้งรับแล้วก็สวนกลับในเกมนี้ จ่ายบอลสั้นทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด ครั้งนะครับ ซึ่งถ้าดูจากสถิติทั้งหมดนี้ก็ถือว่าลิเวอร์พูลนั้นนะครับเหนือกว่าสเปอร์ค่อนข้างชัดเจนเลย เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่า เปิด YouTube เพลินๆ โฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆ ดูฟินๆ แบบนี้ทุกครั้งไป ผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น สิบสี่ บาท หรือรายเดือน ห้าสิบเก้า บาท อีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก หกสิบ วัน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น แอดไลน์มาที่ Berry โฟร์ เค ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด หรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกัน อย่าลืมแอดไลน์มา Berry โฟร์ เค หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลย โอเคครับ เรามาตัดเลี่ยนนะครับด้วยการดูบทสัมภาษณ์หลังเกมก่อนก่อนไปดูสถิตินักเตะในเกมนี้ โดยอาร์เนอร์สล็อตนั้นนะครับก็ให้สัมภาษณ์หลังจากลิเวอร์พูลนั้นสามารถชนะสเปอร์ได้ในแอนฟิลด์ สี่ ประตูต่อศูนย์โดยอาร์เนอร์ก็บอกว่าเขานั้นรู้สึกดีใจมากแต่ถ้าพูดถึงตอนนี้แล้วก็เขานั้นนึกถึงเกมวันอาทิตย์มากกว่านัดชิงเดือนหน้าเสียอีกนะครับนี่ก็ถือว่านะครับเป็นโอกาสพิเศษละกันแม้ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นทีมที่เข้าชิงบ่อยก็ตามที พวกเรานั้นพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะได้เข้าชิงในบอลถ้วยนี้ เรารู้ว่านัดชิงที่จะถึงเนี่ยในเดือนหน้ามันเป็นอะไรที่ยากเสมอ เราต้องเจอกับนิวคาสเซิลที่เล่นดีมากๆด้วยเช่นกัน แต่ตอนนี้เราควรโฟกัสเกมต่อเกมไปก่อน การเล่นของลูกทีมในวันนี้ผมประทับใจมากนะ โอเคเราตามอยู่ ศูนย์หนึ่ง นะครับจากนัดที่แล้วแต่ไม่แปลกใจเลยว่าสเปอร์นั้นเสียประตูเยอะมากๆเพราะพวกเขานั้นขาดผู้เล่นหลักๆหลายคนนักเตะของเรานั้นก็เล่นได้ดุดันมากๆโดยเฉพาะจังหวะไม่มีบอลไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาสามารถสร้างโอกาสในการทำประตูได้เนี่ยเรียกได้ว่ากว่าเขาจะมีโอกาสแรกได้นั้นก็ต้องผ่านไปนาทีที่ สิบแปด นักเตะของเรายอดเยี่ยมจริงๆพวกเรานั้นพยายามสร้างโอกาสหลายต่อหลายครั้งเราเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้เพียงแค่ครั้งเดียวผมดีใจนะที่กัคโปยิงประตูแรกได้และฟานไดนั้นก็พยายามเร่งเพื่อนๆให้พยายามเล่นกันต่อไปเกมนี้นับได้ว่าเป็นเกมที่เข้มข้นทุกคนพร้อมจะต่อสู้แฟนบอลเรานั้นก็เชียร์อย่างสุดเป้าหมายมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องเข้าชิงให้ได้นี่แหละแสดงถึงจิตวิญญาณตั้งแต่นาทีแรกจนถึงจบเกมด้วยความสำคัญของคาราบาวคัพนั้นนับได้ว่าเป็นถ้วยอันดับที่สองในลีกลิเวอร์พูลนั้นมีเกมที่เยอะมากๆจึงคิดจะต้องหมุนเวียนผู้เล่นผมรู้ดีว่าคาราบาวคัพนั้นอาจจะเป็นถ้วยที่อาจจะสำคัญน้อยที่สุดในอังกฤษแต่แชมป์ก็คือแชมป์เราต้องพยายามเต็มที่เพื่อความสำเร็จยังไงก็แล้วแต่เรานั้นก็ต้องเป็นแชมป์ให้ได้เราต้องพยายามคว้าแชมป์นี้มาและผลงานของกัคโปนั้นทำได้ดีกว่าปีที่แล้วมากด้วยผมไม่ได้นับสถิติของพวกเขาสักเท่าไหร่นะความพยายามของนักเตะเราที่จะทำประตูคอนเนอร์แบดลี่เกมนี้ก็ sprint อย่างเต็มกำลังสุดๆเลยเพื่อจะสามารถ assist ให้กับดอนได้ในลูกที่สามซึ่งแน่นอนว่ามันสำคัญไม่น้อยกว่าคนยิงหรือเคอร์ติสโจนนั้นก็พยายามส่งบอลให้กับซาร่าเพื่อทำให้ฟูลแบ็กนั้นต้องตามไปหรือดาวินพยายามทำให้พวกเขามีโอกาสทำประตูและทุกคนต้องวิ่งเยอะมากๆจริงๆนับได้ว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีของกัคโปเรื่องทำประตูเลยนะมาตรฐานของเขาดีอยู่แล้วครึ่งหลังฤดูกาลที่แล้วยูโรกับฮอลแลนด์นั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับเขาที่เคยทำได้ทีมเวิร์คคือความแข็งแกร่งที่สำคัญความแข็งแกร่งของทีมเรานั้นเล่นดีด้วยกันมากๆครึ่งแรกผมบอกนักเตะให้เล่นแบบนี้ครองบอล เจ็ดแปด คนก็งงแต่ยิ่งเล่นมากยิ่งขึ้นประชุมมากยิ่งขึ้นซ้อมมากยิ่งขึ้นความเต็มธรรมชาติก็มากยิ่งขึ้นเราทำเพื่อเพื่อนทำเพื่อทุกคนนักเตะทีมเราแข็งแกร่งมากๆและลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถคว้าชัยได้โอเคในตอนนี้พวกเรานั้นควรยินดีกับสิ่งที่เป็นอยู่และเกมนี้นะครับ Man of the Match นั้นก็คือโดมินิกโซบอสไลนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยอาจจะช่วงต้นๆของเกมละกันมีช็อตจับบอลลั่นนะครับเหมือนเกมที่แล้วเลยนะครับหรือว่าบางช็อตนั้นอาจจะตัดสินใจได้ไม่ดีแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับดูเหมือนว่าโซบอสไลนั้นเริ่มจับจังหวะของตัวเองได้แล้วนะครับก็เล่นแบบฟอร์มติดปีกเลยเล่นเทพมากๆสำหรับเกมนี้ส่วนผมมองก็ว่านะครับก็เหมาะสมนะในการได้นะครับตำแหน่ง Man of the Match ไปก็หวังว่านะครับจะรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ของตัวเองได้นะครับเรื่องเกมรับไม่ใช่ปัญหาของโซบอสไลแต่เรื่องเกมรุกนั้นอาจจะต้องจับจังหวะนิดนึงนะครับอย่างช่วงท้ายๆเนี่ยหรือว่าตั้งแต่ช่วงกลางๆของครึ่งแรกละกันหลังจากนั้นนะครับเมื่อจับจังหวะได้ปั๊บนะครับโอ้มีหลายช็อตเลยทำได้ดีถ่ายบอลดีนะครับมีบางช็อตนั้นนะครับสร้างโอกาสในการก็ทำได้เยอะแล้วก็ไปดูนะครับสถิติของเจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่หน่อยละกันนะเพราะว่าแบดลี่เกมนี้เนี่ยก็ถูกส่งลงเล่นนะครับแทนนะครับทางด้านของเทรนต์อาร์โนโดยแน่นอนว่าเขาลงครบเลยนะครับเก้าสิบนาทีนะครับส่งบอลสำเร็จห้าสิบสองครั้งจากหกสิบห้าครั้งความแม่นยำประมาณ แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ มีการส่ง key pass สองครั้งนะครับสร้างโอกาสสำคัญได้หนึ่งครั้งนะครับชนะการดวลแปดในสิบครั้งซึ่งสำหรับผมมองว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสามในสี่ครั้งชนะการแท็กเกิลสองในสามครั้งสามารถแย่งบอลคืนกลับมาได้ห้าครั้งนะครับแล้วก็มีหนึ่งแอสซิสต์ด้วยที่แอสซิสต์นะครับให้กับโซโบนะครับก็เรียกได้ว่าแบดลี่เกมนี้สำหรับผมถือว่าดีคือถ้าไปดูในเกมเนี่ยมันจะมีบางช็อตที่แบดลี่นั้นพลาดบ้างในการเล่นเกมรับนะครับแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าภาพรวมแล้วเขาต้องประกบซอนนะแล้วก็ภาพรวมแล้วก็ต้องขึ้นลงนะครับในการสู้ในการเข้าทำเพราะแบดลี่ไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องการเปิดบอลยาวจุดเด่นของเขาเรื่องการทะลุทะลวงขึ้นไปมันก็ได้อย่างเสียอย่างแล้วกันนะครับก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งเกมนะครับที่สร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นควันหลงหลังเกมลิเวอร์พูลนะครับเจอกับสเปอร์นะครับก็เป็นไงบ้างใครดูกันบ้างเกมนี้เมื่อคืนนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ